โอ้เชี่ย โอ้โห ไม่ ไม่ใช่อย่างนี้ ไปไหนดีอ่ะ จากาโดดีไหมเนี่ย เอลอาซาฮา เอลก็ได้มั้ง เอ๊ะมีคนไหมหนอ เออ อะไรครับเนี่ยไม่มีของอะไรเลย
Marked a location.
เฮ้ยมีคนนะน่ะ มาจากไหนอยู่เนี่ย เฮ้ยคนบ้านผม
Watch out!
ซ้ายมือ <laughs> มันอารมณ์แบบโดนลุมสกรรม นั่นใช่บอทหรือเปล่านะ อืม ทำไมกึ่งกึ่งเหมือนแล้วไม่เหมือน
Watch out!
สวยครับ คนใช่ไหมใช่ไหม ก็รู้สึกว่าแปลกๆอยู่ มาทำอะไรมาทำอะไรภูเขาอย่างไกลเลยเอ้ยเดี๋ยว อืม
Watch out!
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ได้ปาระเบิดใช่ไหมนะ อ๋อตายเลย ที่เดียวกันแหละ
หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม ยู ซี ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมแนะนำร้านนี้เลย RICHMAN SHOP และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะ เพียงแค่ใช้เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ at richman shop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะ ซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ pubg เท่านั้น ร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย
นั่นนั่นนั่นบนเขาขวาขวา บนเขาขวาสุดนะ เดี๋ยวพี่จอดตรงนี้ก่อนเมื่อกี้โอ้ยติดติดติด ค่อยๆแซะนะค่อยๆแซะ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ น็อกหนึ่ง ทำนะ รถขวามือรถขวามือพี่ ตรงนี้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  เจ็บมาก ตายหมดอุ้ยเกือบแตก โอ้เมื่อกี้โดนซ้ำเหรอ ไม่เพื่อนโดนซ้ำ
Watch out!
มีคนหรือ ใช่แหละ ไปไหนแล้ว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 
Watch out!
อ๋อจอดอยู่โอเค โดนโดน ไปไปไป ไปเลยไปเลย อยู่บ้านขวาสุดหนึ่งตัวนะโอ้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  ยาก่อนแล้วกัน โอ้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  อ่า น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง น็อกสอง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  อยู่ข้างนอกหนึ่งตัว อยู่ข้างในบ้านหนึ่งตัว อ่า อยู่ข้างหน้าผมหนึ่งตัว เนี่ยแหละ ตายหมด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  โอเค
Watch out!
โอเคมีคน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 เห็นปะเนี่ย ข้างหน้าเลยนี่หว่า ถอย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 หาหลุมหาหลุมหาหลุม เสร็จละ เฮ้ยมือใครวะน่ะ มิตี้มาหาเรามิตี้มาหาเรา ข้างๆเราเลยข้างๆเราเลย โอ้โห ทำไมแม่งเอาอย่างวะ แต่มีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนน่าจะตายแล้วมั้งเพราะเพื่อนมันตายทันที โอ้เชี่ย โอ้โห ไม่ไม่ใช่อย่างนี้ ดีที่รถไม่ระเบิด ทำไมชีวิตมันบัดซบอย่างนี้มัน ไม่นะ อย่าซ้ำฉัน อ๋องครับ ไม่มีคนดันมา
Marked a location. I'm really sorry.
นั่นเองนะ
I'm really
เข้าวงเข้าวง วงเจ็บ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วทีนี้หมดแล้ว อ๋อ no เกิดอะไรขึ้นน่ะ
I'm really sorry. No. Watch out!
อ๋อบนเขานู่นบนเขานู่นเห็นป่ะน่ะไกลเลย อืม โอ้ยออกขวาสองตัว เยอะ พี่เกียจเราต้องไปแล้วแหละ มามาขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน เปลี่ยนตำแหน่งกันเปลี่ยนตำแหน่งกัน เราต้องไปเล่นแถวนู้นอ่ะ
Marked a location.
เดินต่อเลยแล้วกันตรงนี้ ตรงไหนนะครับที่มีคน ตรงนั้นปะ
ข้าง หน้าครับข้างหน้า
Watch out!
ใช่
เขาต้องขึ้นมาหาเรานั้นนะ เอ้ยไม่ไม่ตรงข้างหินเลย ตายเอ้าไม่ใช่ตีนี้แน่เลยคนละตีแน่เลย ลองเดินนี้เล่นได้ไหมเนี่ย อุ้ย เราเจอสองคนก่อนแบบ หาจุดเล่นสองคนไปเรื่อยๆเอ่อ
Watch out!
สวยครับสวย เขายิงกับอีกตี้หนึ่งอยู่แน่เลยเมื่อกี้โอ้ยนู่นนู่นนู่นข้างเขาเรามี
Watch out!
โอเคแล้วมีอีกตัวนึงตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
สองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลย ถ้าเกิดเขาอยากชุบเพื่อนเขาก็ต้องวิ่งมาโล่งอันนั้นสโมกละ เจ็บเจ็บเจ็บสองที โอ้ นี่อีกตัวนะ มีกระสุนเขียวเหลือไหมฮะของผมจะหมดแล้วอะ ไม่มีแม็กสำรองเลย นี่คนตี้อีกเหรอ
I got supplies.
ของครับ อย่างน้อยหนึ่งตัวแน่ๆ ผมว่าหนึ่งตัวผมว่าแค่หนึ่งตัวอีกสามตัวน่าจะอยู่ด้านนอก อ๋อนี่ไงต้นไม้ใกล้ใช่สวย อ้าวคุณภาพ โอ้ยเดี๋ยวขวาขวาขวา กองฟาง
Marked a location.
เอาพร้อมกันเลยไหม ตาย แต่เพื่อนยิงเยอะมากเลยนะ